สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้โต้คุยกับหลวงพ่อพรเนาะเอ้ยกับพ่อพรเพิ่นได้ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊แดงให้ด้วยค่ะเว้าไปขายของไปด้วยค่ะ นี่ครีมครีมเจ๊แดงคนเดิมเอ้ยสบู่สบู่เจ๊แดงคนเดิมค่ะท่านผู้ชมอ่ะมีมอยเจอร์ไรเซอร์มีวิตามินอ ีมีวิตามินซีโอ้ยสุดใจผ้ารวยมาเอาไปขายให้ เอฟ ซี เพิ่นใส่เองเนาะ เอฟ ซี สั่งเพิ่นมามาหาเมื่อคืนมันว่าแม่ป้า อันสบู่ใส่ดีดีหน้านี่เด้งนุ่ม มันเด้งมันบ่แห้งแต่ว่ามันนุ่มมันว่าหน้าเพิ่นอายุสามสิบกว่านึงเนาะเพิ่นก็สิเห็นผลไวเนาะค่ะหน้าเพิ่นยังสาวยังสวยแต่ว่าหน้าเพิ่นใสขึ้นเพิ่นว่าไปใส่บางได้จักมื้อเจ๊แดงบ่ทันได้ครีมมาสบู่มาพอสิบมื้อเนาะได้ห้าหกมื้อนี่ล่ะเพิ่นว่าใส่ดีดี เอฟ ซี ก็บอกว่าใส่ดีใส่ดีที่สุดเลยค่ะใส่ดีกว่าสีส้มอันก่อนอาเจ๊แดงขายใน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 ชุดนี้เนาะชุด day cream day cream พร้อมสบู่ส้ม พันสองร้อยแปดสิบบาทเนาะค่ะแต่สบู่สีขาวพันสามร้อยบาท ตัวนี้เป็นของเจ๊แดงเพราะถูกเพราะอะไร เพราะว่าเป็นของเจ๊แดงเองขายถูกได้เนาะค่ะ แล้วก็ชุดนี้ชุดละพันสามร้อยบาท รวมค่าส่งเนาะค่ะเนาะชุดชุดสีส้มน่ะพันสองร้อยแปดสิบบาท สนใจทักมาศูนย์แปดศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดศูนย์เก้าสามเก้าสองเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดนะคะทั้งใดทั้งสองเบอร์เนาะค่ะเบอร์ไม่ขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ add ไลน์มาได้เจ๊แดงรับประกัน ดีก็สมสุดก่อนเนาะถ้าจับชุดกันก็สองหนึ่งร้อยหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทเนาะค่ะท่านผู้ชม สนใจทักมาของดีของดี บอกต่อนะคะ สินค้าขายดี สินค้าใช้ดีบอกต่อค่ะท่านผู้ชม วิตามินอี วิตามินซี แล้วก็มอยเจอร์ไรเซอร์ทำให้หน้าเขาหนุ่มอยู่แล้วทำให้หน้าเขาใสกระจ่างอยู่แล้วสบู่รับรองว่ะ รับรองค่ะ รับรองค่ะบ่แม่นว่าเด้อ <laughs> ค่ะ รับรองค่ะสิไปว่าบ่แม่นเว้าผิดอ่ะโทรหาพ่อพรนำกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิให้ตัวใดเลขเพิ่นก็งวดก่อนก็หลุดไป งวดที่ผ่านมานั่นถือทั้งบนทั้งล่างเจ็ดสองและสามแปดเนาะค่ะเนาะถูกทั้งบนทั้งล่างเลย แต่ว่าเพิ่นให้เด่นน่ะสี่แปดร่องสามแปดเนาะเจ็ดสองนี่ตัวเดียวเด่นๆเลยงวดนี้เพิ่นสิเด่นตัวใดเข้าไปฟังนำกันค่ะ
งวดนี้คันแยกคนละฟังมันก็เป็นอ่าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
หก
มาตัวหนึ่งเด้อข้างบน
หกเจ็ดแปดเอาหนึ่งสามเจ็ดนี่เด้
หกเจ็ดแปด ฮะ
หนึ่งสามเจ็ดนี่เด้
หนึ่งไอ้หนึ่งสามเจ็ดเนี่ยมันเป็นหลักหน่วย
อ๋อ
มันก็เป็นหลักหน่วยมันบ่ทันเคยผิดอยู่ยี่ห้างวดแล้วมันก็บ่ผิดงวดที่แล้วมันเป็นหกเจ็ดแปดเก้ามันเป็นหลักหน่วยนะ มันมีได้สี่โตแต่งวดนี้สามโตแล้วมันซ่อนแล้วมันเหลือสามโตมันสิหลุดบ่ท่านล่ะ
หกหนึ่ง
มันคือยี่ห้างวดแล้วงวดนี้งวดที่ยี่หกมันสิหลุดบ่แค่นั้นแหละ
หกหนึ่งหกสามหกเจ็ด
แม่น
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ด
แม่น
แปดหนึ่ง
คันที่เฮาเฮาสิแยกเลขเต็มๆก็คือ
แปดสาม
อ่าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่มาได้แค่ตัวเดียว
แปด เจ็ด หกเจ็ดแปดเก้าแม่นบ่
ศูนย์
เก้าศูนย์
มาได้แค่ตัวเดียวครับแล้วก็มา
โอ้
มามามาใส่มายิ่งกับหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ก็มาได้แค่ตัวเดียว
เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์เจ็ดจั่งซี้บ่
บ่บ่ไอ้พูดถึงว่าหกก็มีหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้า นั่นบ่ล่ะเจ็ดก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
อืม
แปดก็มีแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า เก้าก็มีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าจ้ะ
สี่ เอาสี่กับห้ามาจากไส สี่กับห้ามาจากไส
ฮะ
สี่กับห้ามาจากไส
เอาก็คือมันเลขคนละฟังเหรอเด้
สี่ห้ามาต่อพี่บ่หนึ่งสามเจ็ดพี่บ่
สี่ก็ห้าก็มันมึงสามเจ็ดมันเป็นปากหลักหน่วย ก็เลยเอายืนเอาหนึ่งสามเจ็ดเป็นหลักหน่วยซื่อแต่พูดถึงว่าถ้าแยกเลขคนละฟังอะนะ ที่จริงคันมันสิเอาอีหลีมันสิเหลือเหลือเหลือแค่หนึ่งกับสาม มันสิเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า มันเสียมันมาตัวหนึ่งสี่นะ
หลักหน่วยบ่
มันก็สิมีเปอร์เซ็นต์เป็นหลักหน่วยหลายๆงวดเนี่ย
หนึ่งสองสาม
สี่ห้า
สี่ห้า
แล้วก็แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ กันเจ๊แดงสิซื้อนี่ก็คือคือไอ้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่บ่ต้องซื้อเป็นคู่เงินเลยนะ ซื้อมาได้แค่ตัวเดียวกันเขากันเท่ามาเจ็ด
อืม โอ้คนละฝั่ง
ก็มาใส่หนึ่ง
คนละฝั่งมาได้แค่ตัวเดียว
คนมันคนละฝั่งคนละฝั่งฝั่งนี่ก็มาได้แค่ตัวหนึ่งสิบหน่วยฝั่งอีกฝั่งนี่ก็มาได้ได้ตัวหนึ่งสิบหน่วยมันฝั่งละหาตัวนะ
อืม
แยกแยกเลขแยกเลขออกจากกันนะนะ
ค่ะ
คือว่าเฮาเฮาบ่ต้องซื้อหกเจ็ด หกแปดหกเก้าหกศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่สิบประมาณน้ำกันมันสิมาได้แค่ตัวเดียวฟังนี่นะ
อ๋อค่ะ
มันเป็นหวยคนละฝั่งกันเต็มเต็มมันก็ยี่ห้าชุดนั่นแหละ
อ๋อ อืม
โครงสร้างมันน่ะ
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสิบ่มานำกันบ่คือจับคู่อยู่เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งมันบังเอิญก็คือคือมันมันส้นหลักหน่วยอ่ะมันยี่สิบ ยี่สิบห้างวดอ่ะบ้านผิดก็เลยก็เลยมันเป็นส้นมาแล้วมันเป็นหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสี่นะก็เลยเอาเอาเจ็ดมาไว้นำซื่อๆจริงๆเจ็ดมันก็น่าสิอยู่เป็นหลักเป็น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 พี่ล่ะมันมันเจ็ดหนึ่ง
อ๋อ
มันเป็นเจ็ดหนึ่ง
ตัววงให้ตัวตัวตัววงให้เจ็ดหนึ่งตัวเดียวบ่
ตัวตัวเต็งมันเป็นเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ตัวเต็ง
อืมตัวเดียว
ตัวเด่นมันน่ะนะ
ตัวเดียว ตัวรองดิ
ตัวเดียวนี่แหละ
งวดนั้นออกตัวรองสามแปด
ตัวร่อง ตัวร่องมันก็เป็นเจ็ดสามแต่ว่าเจ็ดสามมันมีตำหนิหลายโพดเนี่ยผมก็เลยบ่บ่มัก
อ๋อ
มันเป็นตัวเก่าออกออกน้ำแล้วนะ
ตำนี้หลาย อืม แต่ว่าก็ออกได้คือกันเด้ล่ะเนาะ
มันก็เลยก็เลยว่าบ่บ่น่าสิเป็นเปอร์เซ็นต์มันหน่อยแต่มันงวดมันหันก็ออกสามเจ็ดแล้วมันบ่ล่ะ
อ๋อ ถ้าให้เจ้าร่องเจ้าร่องตัวใด
คันร่องก็มันก็สิร่องเอ่อเจ็ดสามนี่ล่ะร่อง
เพราะเวิร์ดก่อนนี่
เพราะว่ามันมันมันขันส้นขันมันเป็นขันเฮายืนไอ้ไอ้หยังอ่ะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์มาตัวหนึ่งนี่ มันมาว่าไอ้หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้านี่มันมาได้แค่ตัวเดียวจังซี่นะ
อืม
ที่นี่ว่าเจ็ดมันมันมาส้นมันมาติดหลักหน่วยอยู่นำก็เลยเอาไว้นะ
อืม
ตามหลักมันก็ว่ามันก็อยู่คนละฝั่งนั่นล่ะเลข
ฟันธงให้ที่เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสามบ่ได้เจ็ดเจ็ดบ่ได้เจ็ดแปดบ่ได้จังซี่นะเจ็ดหกบ่ได้จังซี่นะ
บ่
แถวล่างน่ะ
อ๋อ บัดนี้ก็ข้างล่างว่ะ ข้างล่างนี่หกกับแปด
ครับ หกกับแปดไปยิ่งสามห้าเก้า
สาม ค่ะ หกสาม
ก็คือมีหกหกสามหกห้าหกเก้า
หกห้า
แปดสามแปดห้าแปดเก้าอยู่ประมาณนี้
อืม อืมเด่นตัวใดงวดนี้
เด่นของผมผมมันเด่นเด่นหก
เด่นหกแม่นบ่
ครับเด่นหกกับเอ่อกับสามนะ
เลยใส่แปดสามบ่
อืมก็เลยมันเลยเลยตัวเต็งคันเลขมันมีตำหนิหน่อยข้อมูลก็คือหกสามจังซี่นะ
ตัวเด่นโอ้หกสาม อืมหกสาม
แปดห้าแปดเก้าของสี่มันก็เป็นตัวร่อง
ซื้องวดก่อนหลาย ซื้องวดก่อนหลายสิบ่เอางวดนี้วะ
แม่นบ่
แม่น สองบ่มีตัวในนี่แม่นบ่ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
สองบ่มีสองสองข้างข้างบนหรือข้างล่าง
ทั้งบนทั้งล่างบ่เห็นสอง
สองมันก็สองมันก็บ่มีผมก็ไอ้เอาคันเอาเต็มๆมันก็มีอยู่ คือหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้านี่เจ๊แดงก็ บ่ต้องไปซื้อเป็นคู่เงินจังซี่นะมาได้แค่ตัวเดียว
อืม อ๋อ
คันเฮามักคันเฮามักหนึ่งมักสองหรือมักสามหรือมักสี่หรือมักห้ามักตัวใดก็ตามเนี่ยเฮาต้องมาใส่ไอ้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทางที่เนี่ย
หาร หาหนึ่งก็ซื้อบ่ได้แม่นบ่
หนึ่งหยัง
หาหนึ่งหนึ่งหาดังคักตัวนี้
ห้าหนึ่งหนึ่งห้ามันอยู่ฝั่งเดียวกันแหมผมมันผมว่าบ่แม่นดอกห้าหนึ่งหนึ่งห้าน่ะบ่ต้องไปบ่ต้องไปซื้อเป็นตัวเต็งดอก
อืม หา ห้าเจ็ดก็บ่แม่นหาหนึ่งก็บ่แม่นบ่
เปอร์เซ็นต์ ฮะ
ห้าเจ็ดก็บ่แม่น หาหนึ่งก็บ่แม่นบ่
ห้าเจ็ดเอ่อห้าเจ็ดเจ็ดห้าน่ะได้
อืม
คือคือ คือขันมักหนึ่งก็หานี่ก็ต้องมาใส่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่แหมทางนี้มันสิมาตัวหนึ่งแหม
อืม
มันต้องมีให้เห็นตัวหนึ่งสินะ
อ๋อหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกไปจั่งซี้บ่อืมจะเจ็ดหนึ่งเป็นได้เนาะ
บ่
ตัวเด่น
บ่บ่บ่เจ๊แดงมักตัวใดงวดนี้มักตัวใด
ซื้อไปแล้วหนึ่งห้ากับหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้ากับห้าเจ็ด
หนึ่งอย่างหนึ่ง หนึ่งหาก็บ่ต้องเอาเป็นตัวเต็งเด้อ
บ่
มันเป็นมันมันคือหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยมันสิมาได้แค่ตัวเดียวนึงเด้
สามห้าเด้บัดนี้
สามห้าก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้านี่แหมมาได้แค่ตัวเดียวแหม
อ๋อเอาแสดงว่ากลุ่มนี้เจ๊แดงซื้อเบิดนี่กลุ่มซื้อแล้วแล้ว
มันสิมาเปอร์เซ็นต์มันสิมาคูเงินนี่คันตามสูตรของผมเรามันสิบ่ได้เลยเด้
อืม
คันเจ๊แดงมักหนึ่งสองสามสี่ห้าทางนี้หนึ่งสองสามสี่ห้านี่เข้าใจบ่คือมาได้แค่ตัวเดียวคันสิมาสองตัวได้ก็คือเป็นหลักร้อยตัวหนึ่งแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็ตามสูตรผมนะแต่ว่ามันต้องมาพี่ที่เจ๊แดงต้องมาคันมักหนึ่งมักสามมักสี่มักห้าก็ต้องมาใส่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่มาตัวหนึ่ง
อืมห้าหกค่ะเอาห้าเจ็ดมันก็เป็นได้เด้นี่ฝั่งนี่เจ็ดฝั่งนี่ห้าอยู่
ห้าเจ็ดอ่าห้าเจ็ดอ่ะได้ห้าเจ็ดได้
จ้ะ
เพราะว่าคันเขาจับห้าก็ต้องมาใส่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ไปทางเพีย
อ๋อ เจ็ดหนึ่งได้เจ็ดห้าได้เนาะ
แมนแมนเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าได้แต่ว่าขันหนึ่งห้าขันหนึ่งห้าสามห้าอย่างนี้บ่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 เห็นดีน้ำนะ
เจ็ด เจ็ดสามได้ อืม
คือว่าขันมากกันเป็นตัวเต็งเนี่ย
โอ้ถ้าจะเป็นหลักร้อยได้เนาะจันเนาะ
เป็นเป็นหนักบ่ได้เป็นหนักบ่ได้กันตามสูตรผมอะนะ
ถ้าจะเป็นหลักร้อย อ๋อค่ะ
มันก็บ่ทันเคยผิดเด้อล่ะแต่ว่าแต่ที่นี่มันก็โครงสร้างมันก็ยี่สิบห้าชุดพุ่นแม่นบ่ล่ะ
ถ้าจะเป็นหลักร้อยได้อันบ่เนาะ
แต่เท่ามา มันสิมาฟาร์มมาได้ฟังละโต
สามสามเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งไปจั่งซี้เนาะสี่เจ็ดหนึ่งไปจั่งซี้เนาะ
แม่น แม่นแม่น
อืม
คือคันคันคันสมมุติว่าเฮามักเกิดสมมุติว่าหนึ่งสามห้านี่หนึ่งสามห้านี่มันดังดังหนึ่งห้านี่ผมว่านี่เปอร์เซ็นต์มันหน่อยนะหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ย
อืมสามห้าก็บ่ได้อีก
สามห้าก็บ่ได้คือหนึ่งสองสามสี่ห้านี่หนึ่งสองสามสี่ห้าบ่ต้องซื้อเป็นคูเงินเลยนะ
มีมีตัวเดียวคือห้าเจ็ด จั่งซั้นตัวที่มักเจ๊แดงก็สิมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งกับอันกับกับเจ็ดหนึ่งกับตัวใดล่ะเจ็ดห้าเท่านั้นล่ะตัวที่ซื้อไว้อยู่เดี๋ยวนี้
อ่าคันมักเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านี่ได้เพราะว่าเพราะว่าเลขมันคนละฟังเด้
อืม ค่ะ
ขันมักตัวหนึ่งคือห้าห้าหกเจ็ดแปดห้าไอ้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่มาได้แค่ตัวเดียว
เก้าห้าเก้าสามยังมีเปอร์เซ็นต์เนาะ
ต้องมี เก้ากับศูนย์นี่ผมว่าผมตัดแต่เด้ผมยืนอยู่ยืนอยู่ไอ้หกเจ็ดแปดนี่ต้องมาตัวหนึ่งนี่
อืมยืนอยู่ที่หกเจ็ดแปดเนาะเก้ากับศูนย์ตัด
แมนแมนแมนเก้ากับศูนย์นี่เปอร์เซ็นต์มันหน่อย
อืม ค่ะ
ผมก็ตามว่าดับมันก็ดับมันแหละถ้าสิเว้าเรื่องหายมันก็ดับเก้ากับศูนย์นั่นแหละ
เปอร์เซ็นต์หน่อย ค่ะ เจ็ดหนึ่งตัวเดียวเนาะ
ก็ตัวเต็งมันก็เป็นเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดห้าเอ้ยเจ็ดสาม
เนี่ยเจ็ดสามเจ็ดห้านี่ได้
รองลงมา เออรองลงมาก็เจ็ดสามเจ็ดห้านั่นล่ะ
แต่ว่าแต่ว่าในโครงสร้างของผมนี่ตัวนี้มันมันมันบ่มีเจ็ดห้าแต่ว่าคันเอามันก็แต่ว่าคันกลุ่มเต็มเต็มมันนี่มันได้เจ็ดห้ามันก็ได้อยู่นะ
บ่ อืมค่ะ
คือที่ส่งไปอ่ะคือผมยืนว่าหนึ่งสามเจ็ดนี่มันเป็นหลักหน่วย มันส้นมายี่ห้างวดแล้วเพราะท่านได้ผิดเลยผมก็เลยเลยเอาเอาหนึ่งสามเจ็ดเป็นหลักหน่วยเลยจริงๆนะ
อืม
ก็เลยเอาหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่ผมตัดเก้ากับศูนย์ออกก็ก็เลยเอาหกเจ็ดแปดไว้ก็ไปยิ่งหนึ่งสามเจ็ดจริงๆนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะ
หนึ่งสามเจ็ด
ก็ซื้อได้ตัวเด่นเอาตัวเด่นมันนี่แล้วเคยออกตัวเด่น
มันกับ การพูดถึง การพูดถึงว่าเจ็ดหามันได้บ่ได้โครงสร้างแง่ของผมมันได้นะ
ค่ะ
คือหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้านี่มาได้ตัวหนึ่ง
เนาะ ค่ะ
บ่มาน้ำกันบ่มาคู่เงินมาได้แค่ตัวเดียวคือแยกเลขออกคนละฝั่งแล้วสินะ
มาได้ อืม เนาะ
แต่ก็มาหาไอ้ก็มาหกเจ็ด หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่มาตัวหนึ่ง
อืมค่ะค่ะ
เนี่ยโครงสร้างมันสี่ยี่หาชุดนะนะเต็มเต็มมันอ่ะ
ค่ะโอเค วันนี้ล่างนี่ก็คือหกสามข้างบนเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ
ครับครับข้างล่างก็คือกันเนี่ยข้างล่างก็ถ้าพูดถึงว่าถ้าถ้าตามสูตรมันบ่ทันผิดเลยก็คือฝั่งหนึ่งมันสิเป็นเลขคู่นะ
อืม มาบ่ได้อีก อืม
ศูนย์สองสี่หกแปดเนี่ย ศูนย์สองสี่หกแปดมาได้แค่ตัวเดียว
อืม
บ่ต้องซื้อเป็นคู่เงินบ่ต้องซื้อนี่เลยแล้วฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคือหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านี่มาได้แค่ตัวเดียวเนี่ย คือกัน
อืม
มันสิแยกเลขออกจากกันเลยเป็นข้างล่างมันสิเป็นเลขคู่คี่ไหม
ค่ะข้างล่างคู่ขี้บ่
แมนแมนคู่คี่
ข้างล่างคู่ขี้หกห้า แปดห้า
คันเลขคันเลขคี่คี่นี่เปอร์เซ็นต์หน่อยเลขคู่คู่กับเปอร์เซ็นต์หน่อยอย่างสินะตาม
แปดสามก็ยังมานำเขาอีกอยู่
ตามสูตรผมนะ
ค่ะ
โครงสร้างมันก็บ่ทันได้ผิดนะโครงสร้างมันก็ร้อยงวดบ่ทันผิดเลยเนี่ย
อืมค่ะค่ะค่ะ
แต่งวดนี้มันสิผิดบ่ก็บ่รู้นะ
ขอบ ค่ะค่ะเอ่อขอบคุณมากๆเด้อค่ะเด้อ
แต่เฮาก็ว่าเฮาก็ว่าตามสูตรมันน่ะเนาะมันบ่ทันผิดเป็นบ่ล่ะ
จ้ะ จ้ะ เอาขอบคุณมากๆเด้อพ่อพร
แต่แต่เฮา
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะที่ให้เป็นแนวทางขอให้รวยๆอีกเจ็ดหนึ่ง
ฮะ ครับ
ฟันที่เจ็ดหนึ่งนะ
กตัวเต็งมันขนาดสิเป็นเจ็ดหนึ่งนั่นแหละตัว
ตัวตัวที่ชอบฮะ
ซื้อ
เต็ง
ซื้อแล้ว
เว็บแล้วเว็บปิดตัวนี้ปิดตัวนี้ปิด
ของผมนะเบิ่งๆอยู่นี่ บ่รู้มันสิตรงกับ
โอ้
สามห้ากับปิดห้าสี่กับปิดห้าหกห้ากับปิด
พุ่นน่ะปิดเบิดเว็บ
ซื้อเมื่อกี้นี่ห้าร้อยหุ้นห้าร้อย
เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งปิดเบิด
ปิด มาได้เปิดจะปิดล่ะ
อืม
จะมือโอ้ กาก
นั่นแหละคือ
<laughs>
คือเจ๊แดงกับไอ้ไอ้ข้างบนกับโครงสร้างมันยีผ่าสุดก็คือหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่มาได้แค่ตัวเดียว
ไม่ด่ามาแม่
อืมค่ะค่ะ
บ่ต้องซื้อไอ้บ่ต้องซื้อหนักขันมากก็บ่ต้องไปซื้อหนักบ่ต้องเต็ง
ค่ะค่ะ แม่นบ่ได้ซื้ออยู่แล้วนี่ บ่ได้ซื้ออยู่แล้ว
คือหนึ่งคือไอ้ตัวนี้คือกันหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ก็มาได้แค่ตัวเดียวเด้อ
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าหนึ่งสองสามสี่เอิ้นหนึ่งสามเจ็ดสี่ห้าก็ ซื้อกลุ่มนี่ล่ะนี่ว่าหั้นน่ะ ซื้อกลุ่มนี่ล่ะ
มันมันบ่น่าหนึ่งสองสามสี่ห้านี่กันตามสูตรผมนี่ คือโครงสร้างตัวนี้มัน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 แยกเลขอะออกกันแล้ว มันคนละฝั่งอะนะมันสิบ่มานำกัน
ค่ะค่ะโอเค
มันก็บ่ผิดเลยจังงวดที่แล้วจังงวดที่แล้วมันก็อหย่างงวดที่แล้วมันศูนย์หนึ่งศูนย์งวดที่แล้วมันก็ศูนย์หนึ่งสองสามสี่มันมาตัวหนึ่งมันว่างวดที่แล้วนะ
ค่ะค่ะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณตัวหนึ่งสินะมันแยกแยกเลขออกคนละคนละฝั่งแล้วมันสิมันมานำกันจังซี่นะโครงสร้างมันสิเป็นยี่สิบห้าชุด
ค่ะ ค่ะ บ่มานำกันเนาะหนึ่งสาม ค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่ให้ข้อมูลเจ๊แดงอัดคลิปลงคลิปไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณจ้ะ
อืม อืมอืม เหรอเออกันนั่นไปก็บอกไอ้สมาชิกบอกอีหยังเพิ่นแน่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่มาได้แค่ตัวเดียวจะซื้อเป็นคู่เงิน
ขอบคุณ ค่ะ ค่ะ
จะซื้อสองตัวมาได้แค่ตัวเดียวก็เอาไปยิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ก็มามาตัวหนึ่ง
ค่ะ โอ้สิมีเซียนเลขตอนนั้นเซียนหวยเท่านั้นเลยเล่นแบบนี้ <laughs>
ก็ก็คงพวกเสี้ยนหวยพวกมีโครงสร้างพวกไอ้
เซียนหวย แม่นพวกเขาเจ้า
นี่มันหลายเด้อเจ๊แดง
แม่น แม่นอยู่มีแต่พวกเซียนหวยทั้งนั้นเลย <laughs> เบิ่ง
พวก มีแต่เสี้ยนหวยนี่บอกเพิ่นไปจังซี่นี่ปุ๊บนี่เพิ่นแยกเลขก็สมมติว่าของเพิ่นมีคู่เงินจังโครงสร้างสิบชุดสิบห้าชุดถึงเสียงเพิ่นบ่เคยผิดนี่เอาเลขของผมไปฟังนี่บ่มานำกันฟังนี่บ่มานำกันนี่มันก็ตัดออกได้หลายเด้
อืม พวกเรา แม่น
แต่ว่าผมก็บ่ทันได้เขียนบ่ได้เขียนเลขดับให้เลขดับก็โอ้อยู่ดีอยู่ดีดับหลายๆอยู่เด้ของผมตั้งต่ำนี่ห้าสิบหกสิบ
บ่ เลขลับเออเขียนมาเขียนมาไว้ให้เด้อ
ชุดนี่ อืม
เดี๋ยวจะได้เขียนลงช่องค่ะค่ะขอบคุณนะฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อไอ้นี่เดี๋ยวผมสินี่ส่งไปให้ดอกเดี๋ยวผมเบิ่งไล่แล้วเบิ่งดีๆกัน
ค่ะ ค่ะค่ะโอเค
ถ้าว่าเลขดับมันก็โอว่าโอเคอยู่เด้อล่ะเลขดับ
เนาะโอเคดับอยู่อยู่เดี๋ยวเบิ่ง
อืมเพราะว่าบางคนนะเขาบางคนพวกไอ้คนนี่โครงสร้างสิสิบห้าชุดยี่สิบชุดโอ้ของเพิ่นบ่เคยผิดจังซี่ทั้งปีนี่เอาของผมไปตัดนี่ห้วยตัดได้เกือบหมดพุ่นนี่ล่ะ
แม่นอยู่แต่งวดนั้นดับเป็นจักตัวแปดสิบกว่าตัวยังอยู่เนาะ
อยู่มันมันอยู่กันเฮ็ดดีๆน่ะมันอยู่เพราะว่าโครงสร้างมัน
ค่ะ
มันมีวิธีเฮ็ดหลายอยู่แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันสิมามันสิผิดนี่มันก็น้อยอยู่นะ
ค่ะค่ะพ่อพร ค่ะ ค่ะเอาเอาส่งเด็กดับมายังสิตัดสินใจซื้อเนาะค่ะขอบคุณมากๆพ่อพร
อ่าๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสินั่งเบิ่งนั่งเฮ็ดเลขดับให้มื้อนี้
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ครับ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 
อ่ะขอบคุณพ่อพรเพิ่นได้สึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะจำพรรษาหนึ่งนะคะขอบุญกุศลขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะบุญบวชในครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีนี่มาเอาเลขเข้ามารวยๆให้มั่นใจในชุดบนนั่นแหละเนาะเจ็ดหนึ่งอ่าบ่มีขายพะนะข้างล่างนี่เจ๊แดงเห็นซักบ่มั่นใจเพราะว่าบ่มัก <laughs> ไปมักสุดนี่จับคู่โอ้ยท่านผู้ชมเอาลำลำรวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะเจอกันในคลิปใหม่นะคะหวยคุณกัลยาสูตรดับและสูตรเด่นนะคะเนาะสวัสดีค่ะ